ครอบครัวเขาจะชอบเราไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันก่อนนะคะ ว่าเขามีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะตรงกับคนที่คุณนึกถึงไว้หรือเปล่านะคะ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูสองไม้ คุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ อยู่กันคนละที่เนาะ แล้วก็พลังงานของชาวราศีมีนนะคะ The Moon มีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่ชัดไม่เคลียร์นะคะ มีความหม่นหมองนะคะ มีความเศร้าสร้อยคิดไม่ตกนะคะ แล้วก็ สามถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ พลังงานของคนธาตุ พลังงานของชาวราศีมีนขึ้นมาสองใบนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณ คนในครอบครัวแนะนำให้คุณทั้งสองคนรู้จักกันก็ได้นะคะ หรือคุณเป็นเพื่อนกันมาก่อน คบกันเป็นเพื่อนก่อนที่จะมาเปลี่ยนสถานะเป็นแฟนก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูว่าแล้วครอบครัวเขาจะชอบเราไหมนะคะ ครอบครัวของคนที่คุณนึกถึงเขาจะชอบคุณหรือเปล่านะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ ห้าถ้วย หกถ้วย ทำไมเป็นพลังงานของคนเก่า แปดถ้วย ทำไมเป็นพลังงานของคนเก่าแล้วการเดินจากไป คิงถือไม้ The Emperor เก้าไม้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ถ้าคุณไม่ใช่คนเก่าที่ มูฟออน กันเป็นวงกลมนะคะ คบกัน เลิกกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาคบกันใหม่ อาจจะเป็นว่าคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยด้วย เขายังไม่ลืมคนเก่า หรือว่ารักครั้งเก่าที่ผ่านมาของเขานะคะ ความรักครั้งเก่าที่เจ็บปวดที่ล้มเหลวไปยังคงติดอยู่ในใจนะคะ ยังลืมไม่ได้ ยังรู้สึกเจ็บปวด ยังรู้สึกคิดถึงในบางครั้งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นกรณีใดกรณีหนึ่งเนาะ แล้วครอบครัวของเขาจะชอบคุณไหมนะคะ มาทั้งคิงถือไม้แล้วก็ The Emperor นะคะ ครอบครัวของเขาอาจจะดูดุดุนะคะ เข้มงวดดูสติ๊กนิดนึงว่าตอนนี้เขากำลังคบอยู่กับใครนะคะ รักเขาจริงไหม ถ้าสมมติว่าคุณไม่ใช่คนเก่าของเขา ถ้าเขาเคยเจ็บช้ำเพราะว่ารักครั้งเก่ามา ครอบครัวเขาอาจจะกลัวหรือว่ากังวลว่าคุณจะมาทำให้เขาเจ็บช้ำเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในครั้งนี้อาจจะดูเหนื่อยหน่อย เหมือนจะต้องฝ่าด่านอรหันต์ของพ่อของแม่ของคนในครอบครัวเขา ไปให้ได้ พิสูจน์ว่าคุณหวังดีกับเขา คุณรู้สึกดีกับเขาจริงๆนะคะ แม้ว่าเขาจะไม่แสดงออกหรือคุณอาจจะอ่านใจพวกเขาไม่ได้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบคุณ แต่เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายนะคะ หรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะกีดกันความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ไม่ได้เข้ามาบงการหรือว่าเข้ามาจู้จี้จุกจิกอะไรในความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณคบด้วยนะคะ อยู่ที่ว่าตอนนี้คนที่คุณคบด้วยเขาลืมคนเก่าได้หรือยัง หรือว่าถ้าคุณเป็นคนเก่าของเขา เขาอาจจะแค่ไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะจบลงไปเหมือนก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ คุณแค่พิสูจน์ให้เขาเห็น ให้ ให้คนในครอบครัวของเขาเห็นว่าครั้งนี้คุณ คุณตั้งใจจริงๆนะคะ แล้วคุณก็รักเขาจริงๆ มีความรู้สึกดีปรารถนาดีให้กันนะคะ ตั้งใจจะคบกันไปให้มีอนาคตร่วมกันนะคะ แล้ววันเวลาจะช่วยพิสูจน์หัวใจของคุณให้พวกเขารับรู้เองนะคะ